ครับผมก็พบกันอีกแล้วครับท่าน Hotel Sierra 4 Papa Romeo X-ray นะครับ หรือช่างโต้งหรือนายักษ์นะครับ ไอ้หนุ่มมันนอกที่หลอกใครไม่เป็นนะครับ ผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการสร้างสายอากาศรักในวิทยุสื่อสารทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่น อันนี้งานประจำนะฮะหลังจากเสร็จเรียบร้อยก็ ทำเนี่ยครับสิ่งที่เรารักและชอบนะฮะก่อนนอนเพลิดเพลินฮะเป็นการพักผ่อนทบทวนความรู้นิดนึง ขอขอบคุณ ท่านขออนุญาตเอ่ยนามเนาะ ธีรเศรษฐ์ธนปัญญาทิพย์ครูแจ็คนะครับ ท่านได้ กรุณาส่ง คู่มือการสร้างสายอากาศนะครับ คนเด็ดไดโพลนะครับ1 2 4ห่วงนะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้นะครับ มีทฤษฎีแล้วก็ ปฏิบัติอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะอ่านหน่อยนะครับ จริงๆผมก็ สร้างมาตั้งนานนะครับ ทดลองมาเรื่อยๆครับ มันก็ไม่มีสูตรตายตัว เราบางทีซื้อหาเขาก็มันไม่ถูกใจนะครับ ก็ มีระว่างก็ทดลองครับเป็นการทดลองเพื่อการศึกษานะครับ ผมไม่บอกว่าสายอากาศผมนี่ ดีหรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่าทุกคนก็ต้อง ลองสร้างได้ครับนะครับ หลักการวิธีการมันมีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องปรับ อีกนิดนึงนะครับ ครับผม
ทีนี้จะต้องเสีย
ก็ลองดูครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ มีอุปกรณ์ <coughs> ขอขอบคุณนะครับ อันนี้
ยังไม่ได้เรียก
อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ไม่เรียกน้อง
แต่เนื้อหามันยาวมากเลยครับ ครับผมก็
มีเวลาเสีย
จะอ่านดูว่ามันมีคล้ายๆกับส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราก็เหมือนกับผมก็เหมือนกับน้ำที่มันไม่เต็มแก้วเนาะก็ต้อง เติมเต็มไปเรื่อยๆฮะ
พรุ่งนี้ไม่
ผิดถูกชี้แนะนะครับ แล้วก็เรา
2 วัน
ซึมซับเอาสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็เติมเต็มให้ครับผม ก็สายอากาศแบบนี้เป็นย่าน 245 นะครับ CB 245 นะครับ เพื่อนสมาชิกจะสงสัยว่าทำไมมันใช้ใหญ่จังก็คือบูมเนี้ยผมได้มาจากร้านของเก่านะครับ เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ หนามากเลย ยาวราวๆ2เมตร 60นะครับ ห่วงนี้ก็ลองใช้ห่วง3หุ่นก็จุ๋มจิ๋มน่ารักดีครับ แข็งแรงนะครับ ในย่าน CB 245 เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะทำสายเฟสใส่นะครับ เดี๋ยวลอง ติดตามชมกันดูนะฮะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มี ตรวจเช็คงานอีกหลายงานครับ ส่งงานก่อนปีใหม่นะครับ ก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ